กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยบ๊ายบายด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ลงก่อน
สวัสดีค่ะ1 2 3 4ตอนนี้มีใครเนี่ยทำไมคนเยอะขนาดนี้คะ ทำไมคนเยอะขนาดนี้ลิลลี่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
บายพร้อมยังอันนี้ป้าจำได้นี่เคยเล่นกัน นี่ไงลิลลี่ไหลออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ไหลมาเป็นยี่เลย ไหลออกมาแล้วเนี่ยลิลลี่ทำอะไรเนี่ยไหลเข้าไหลออกนี่นะ ใส่กล่องด้วยใส่กล่องพัสดุ
บ๊ายบายเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ซ่อนตัวไปไปกันไปกันไปกันเร็ว
บ๊ายบายเข้ามา
เข้าเลยนะ
เข้าเลย
11 12อ้าวเรากระโดดไม่ได้เหรอคะเกมนี้
ไม่ได้
คอยวิ่งอย่างเดียวเลยเหรอคะ
อ่าฮะ
อ๋อโอเคโอเค
ป๊ามานี่มานี่ป๊าป๊าตามนี่มาก่อนป๊าป๊า
ไปแล้ว
ไม่ทัน
วาร์ปแล้ว
เมื่อกี้นี่จะพาไปออกนอกแมป ชัตเตอร์สัก
นี่มันเกมอะไรคะเนี่ย
Number two Blue ค่ะ
บูเวอร์ชัน2ด้วยเหรอคะ
นี่อยากเป็นผู้คนพูดอ่ะพูดไปนะใส่มูใส่มูใส่มูใส่เต็มเต็มคาราเบล
ตดแตกเลยค่ะบูเวอร์ชัน2วาย แมวไอ้เขา
ไม่ตัดออกด้วย
เอ้ยไอ้เขา
ตัดออก
บูเวอร์ชัน2ของลี่
เลยเตะเกกระจึง8 13
กำลัง loading กำลัง
19
loading กำลังจะถึงแล้วค่ะ
9 กดตรงนี้
skip ได้ด้วยเหรอ
skip
ตัน มาแล้วป๊าป้ากำลังวิ่งหนีอยู่ในป่า
ป๊าป๊านี่ก็วิ่งอยู่ โอ้ซิ่งเลยซิ่งก่อนซิ่งกับชาวบ้าน
อ๋อสามารถโหวต skip ได้ด้วย ใครเนี่ยใครไปตัดป่าเอ้ยใครไปขนย้าย
คนบ้า
อ๋อเขาไปตัด
ไอ้ลำปัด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 
กระแสไฟ แล้วเรามาเจอพอดีเหรอคะ คุณลุ
แล้วใครจะบอกว่าเป็นคนเด่น
งทำอะไร
โอ้โห เป็นไก่
เขาบอกว่าเขากำลังจะทำเขาจะหลบหนีจากที่นี่
มึง นี่คือตัวละครอะไร
แต่ตอนนี้ก็ยืนคุยอยู่หือเขาไม่หือด้วย
แต่นี่มีสัตว์ประหลาดลุงอย่าเข้าไปเถอะขอร้อง
เขาบอกว่า
ดูใต้มาข้างหนึ่งนั้น
มันมี monster
ถ้าใครไม่รู้ข้างหนึ่งไปกับไป ไอ้
เขาบอกว่าทำไมคุณไม่ช่วยเขาตามหาสัตว์ประหลาดล่ะ ตามหาสัตว์ประหลาดกัน
เจ้าหมาสัตว์ประหลาดเหรอ บอกเลยโดนสักหยอกเลยไอเลส
อันนี้อยู่ตรงไหน
เลส
นี่ใครคะ
เลส
เฟสตาโตอย่างนี้เลยเหรอ
กดเร็วๆเธอขอลอง
เขากดปุ่มอะไร นี่มันตัวบูกับตัวอะไรนะ
กรีน
กรีน เขาบอกว่า ไปสนุกกันเถอะ
เฮ้ยไปสนุกบ้านใครอ่ะ
ฉันจะไปที่อื่น
ให้ปูเป็นเพนปูไปหาปูไป
แล้วเราทำอะไรเนลี่
เดินตรงไปแล้วพูด อันนี้แข่งกันเลยนะแข่ง
ต้องเดินตรงไปนะ แข่งกันเลยเราต้องทำอะไรก่อน
ชื่อ
ด่านนี้เราต้องทำอะไรคะ หาหมุด
ใช่กองเต็มเรา
อ๋อหาหมุดหาหมุด วิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่เกมนี้วิ่งซิ่งอย่าง
ได้รีบไปไหนเนี่ย
หัวซิ่งหัวเสียซิ่งหัวเสียซิ่งหัวเสีย้
โอ ป้าบีไปมันหมุนติ้วไปนู่นเลยเฮ้ยนี่ป้าเจอแล้วป้าเจอแล้ว
ป๊าเก็บให้หมด
ป้าเจอแล้วลี่ทำไงเก็บ
โอ้ป๊านี่เจอบู นี่เปิดไปเจอบู
เอา คนเรา อยู่
ห้ามเจอบูนะถ้าเจอบูแปลว่า game over เลยนะ
เหมือนป้าเจอรี่เลยเฮ้ยป้าเจอรี่ แล้วเราเอาที่เก็บมาไปไว้ไหนคะ
ป๊าป๊าตามนี่มาค่ะหามองก่อน
ไป
ป๊า ป๊าเตรียมใช้กล่องใช้กล่องป๊าป๊า ใช้กล่องใช้กล่อง
ทำไมต้องใช้กล่อง
มองซ้ายมองขวา โอเค ออกได้
เอาปะโถ
มองซ้ายมองขวา
เฮ้ยเพื่อนโดนเส้นหยอดแล้วเนี่ย
เอ้าจริงเหรอพิซซ่าบนนี้
อ๋อมาใส่
ไอ้กรีนเอ้ยบนหัว
เอามาใส่ตรงไหนเอามาใส่ตรงไหน
กรีน ป๊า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 ตามรีบมาตัวนั้นตาบอดตาบอดมันตาบอด
ใครตาบอดไอตัวกินตาบอดนี่เหรอคะ
กรีน ใช่ป๊าป๊าเร็วๆเดินตามรีบมา
เอามาแล้วมาแล้วไปไหน
จุด save เราไม่สามารถตรงนี้ได้นะก็คือขึ้นเรื่อง
แล้วเราจะเอาไอ้นี่ไปไหนที่เราถือมาเนี่ย
ขอสำรวจแป๊บ
ขอสำรวจเปรียบ
นี่
เอารีบไปไหน
หัวเสียหัวเสีย ไม่เป็นตรงนั้นฉัน
เฮ้ย ถูกพบแล้วมีคนถูกพบ
อุ้ยใครอ่ะไม่ใช่ลี่คนลี่แอบดีกว่าป๊าป๊า
ปล่อยวิ่งไป เราต้องหาที่ใส่
อย่า
เอ้ยแล้วรีบไปไหนอ่ะ
นี่มันอยู่ห้องนั้น
เอารีบไปไหนแล้ว
อยู่นี่ไปเอาไปคืนกัน
เอาไปคืนกันตรงไหนตรงข้างหน้า
ตรงรีบตามรีมาตามรีมา พวกเราหลงทางปะเนี่ย
มีคนโดนอีกแล้ว
ป๊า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 ใส่กล่องเลยใส่กล่องเลยใส่กล่องเลย
ใส่กล่องด้วยเหรอ
ใส่กล่องเลยป๊าป๊า
ใส่กล่องแล้วเดินไปได้ด้วยเหรอ ไอคนนั้นยังไม่ใส่กล่องเลย
ดูดิโอ้โหเห็นไหมวิ่งไหมเห็นไหมวิ่งปะ ใต้กล่อง
ไม่น่าจะมีอะไรนั่นนะ
ลงไปดูฉันดูเซ็ตหยอกขึ้นมาหนูเก็บเลยนะป๊าป๊าเร็วๆเดินตามไปมาวิ่งวิ่งวิ่งต่อ
ป๊าป๊าก็ ไม่ต้องใส่กล่องแล้วล่ะ
ไม่ต้องใส่กล่องเลยใส่กล่องโจที่
อ๋อปลาหานี่ไม่เจอแล้ว
เฮ้ย นี่อยู่กล่องนี่อยู่ตรงนี้ป๊าป๊าไม่ใช่รีบไม่อยู่อย่างนั้น
นี่ไปทางไหนนี่เหรอ ต้องใส่กล่องด้วยเหรอ คือ
เห็นไหมเพื่อนเขาใส่กล่องกัน
ไม่มีเลย
เพื่อนเขาใส่กล่องกัน
โอ้นี่จริงๆด้วย
โอ้
ลิลลี่เจอไหม
เนี่ยตัวไปอีกมัน
ไหนนี่อยู่ไหนเนี่ย
ทุกคน
ป๊าป๊าใส่กล่องเดิน เราใส่กล่องเดินก็ได้หรอมันก็ไม่สงสัยเลยว่ากล่องมันเคลื่อนไหวได้
ไม่เป็นบ้า
<laughs>
ป๊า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 ห้องอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามาถึงจุด save แล้ว
ป๊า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 จริงเฮ้ยป๊าป๊า
ป๊าป๊าวิ่งตามเพื่อนมา
ป๊าป๊าดูข้างบนนะป๊าป๊าอุ้ยป๊าป๊าน่าเสียดายนะ
เดี๋ยว นี่ไงป๊าเจอรี่แล้วเนี่ย
แป๊บนึง
แล้วมันจะไปเก็บตรงไหนเนี่ย
ป๊าป๊าดูนี่นะ มาสิงเสียงสิงเสียงสิงเสียง
นี่ไปขับรถเล่นทำไมเนี่ยเฮ้ยมีคนใส่กล่องมา
สิงเสียงสิงเสียงสิงเสียงสิง ป๊าป๊านี่อัตโนมัตินี่นี่สิง
อัตโนมัติคืออะไร
ป๊าป๊านี่
มาแล้ว นี่ไปขับรถเล่นทำไมเราต้องเอาของนี้ไปคืน
เออมันสนุกเลยโอ้
นี่ลี่มันเหลือแค่อยู่กับเราสองอันก็จะครบเนี่ย
เฮ้ยป๊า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 ไปเก็บเลยเอาไปส่งเลยรีบส่งมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว ไปส่งมาด้วยกันไปมันไปส่งมันอยู่ตรงไหนที่ส่งอ่ะ
โอ้ยตามรีบมา
วิ่งมาวิ่งไปวิ่งไป
ตามรีบมาตามรีบมาทางนี้
เนี่ย เหมือน 23 23/25แล้ว อยู่กับป้าอันหนึ่ง
ใส่กล่องเลยใส่กล่องเลยใส่กล่องเลย
ใส่ของได้เหรอ
ใส่กล่อง
ใส่ของใส่ของใส่ของ ไหนบู เพื่อนเบนโตโดนจับไอเบนโตโดนจับไอเบนโตโดนจับ เอาแล้วเราเดินได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะอยู่กล่อง
ใส่ของเดินได้เหรอ จะไปส่งตรงไหน
ส่งตามนี้ป๊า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 
นี่เหรอโฮ
เดินตามป๊าป๊าไม่ใช่เดินตามรีบมาตรงนี้
พลิกนี่เหรอ เดินตามนี่มาตรงนี้โอเคโอเคไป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 
เดินได้
เปิดกล่องได้เลยเหรอ
ตรงนี้
อ๋อใส่ตรงนี้
ไป
วัตถุ ไหนอะไม่เห็นใส่ได้เลยอ๋อมันเข้าเองอัตโนมัติได้เหรอเอามันหายไปค่ะ
ใช่
เนี่ยมันยัง23อยู่เลยอ่ะ
เอ้าป๊าป๊าเรามาหายตรงไหน
เอ้าแล้วว่าทำหายตรงไหน
ป๊าป๊าเก็บมาที่เดิมไปเก็บที่เดิม
เอ้าแล้วป๊าทำหายตรงไหนวะ ป๊าทำหายได้ด้วยเหรอมันเด้งออกไปเลยอ่ะ
ป๊าป๊ามันขึ้นแล้วมันขึ้นบอกแล้ว
มันขึ้น23เอง มันเมื่อกี้มันก็23อยู่
สีน้ำเงินน่ะ มันขึ้นบอกแล้ว
ไหนฮะ
ใส่กล่องทันทีที่เห็นเจ้าบู
มันเป็น 23/25อยู่เลยอ่ะมันต้องเป็น24สิเพราะของปั๊มเป็น24มันต้องตกอยู่แถวนี้เนี่ยป้าทำตกแถวนี้เหรอ หรือมันกลับไปที่เดิม
ถ้ากลับไปที่เดิมป๊าป๊า ป๊าต้องเรียกว่าภาษาให้ทันมือกดหมุนเวลา ป๊าป๊า
ช่วยกันหาหน่อยเร็ว
9 8
จะหมดเวลายัง
7 6 5 4 3 2 1
ไหนไม่นับถอยหลังด้วยเหรอคะ
โว้เดี๋ยวเขาดูหน่อย
มีนับถอยหลังด้วยเหรอไม่มี
ไม่ หนูนับเฉยๆหนูนับเองเฉยๆหนูเห็นแล้ว
Inventory เหรอ
ทุกคนไปดูความสูงเฉยๆเห็นแล้ว
อันนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าอีกอันอยู่ที่ไหน
ต้องไปตามที่
ไปค่อยๆวิ่งวิ่งแหลกวิ่งแหลก
นี่หลบไม่ใช่
ใครจะหาเจอไหมไอ้เจอกิน
ท่าน กินมันตาบอด
มันตาบอดแล้วคะ
ถ้าเป็นวูใส่กล่องค่ะ ก็แอบในตู้นะจริงๆแอบแต่ในตู้ได้นะหนูจะบอก
แล้วทำไมเราหาเข็มหมุดอีกอันหนึ่งไม่เจอลี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เข็มหมุดอะไรไม่ใช่เข็มหมุด
เนี่ยมัน23/25อยู่เลยมันขาดอีก2อัน มันอยู่ตรงไหน
รู้แล้วอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนครับ
ก็มีที่นี้ที่เดียว
มันต้องเป็นที่ที่แบบหายากมากแน่เลย แต่เมื่อกี้มันยังอยู่กับป๊าอยู่เลยนะ
อุ้ยเห็นอันนี้แล้วอยากน่ากลัว
เฮ้ยมันโดนมีคนถูก
นี่โดนเจอ
เอาลิลลี่โดนได้ไง
ลี่ไม่ได้ทันเห็น
ปะโท
ป๊าป๊านี่เป็นวิญญาณดูป๊าป๊าแล้วกันป๊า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 ให้คุณดู ไหนขอดูหน่อย
ตัวกินมองไม่เห็นเยอะใช่ไหมคะ
กินมองตาบอดค่ะกินมองตาบอด
กินตาบอด
แต่บูนี่แหละปวดหัวเนี่ยหนูเจอมันถูกเจอตัวด้วยบู
นะ ป้าจะหาเข็มหมุดอีกอันหนึ่งเจอจากไหนเนี่ย ลี่ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน นี่จะปลั๊กไฟ อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ออกนอกห้อง
หรือมันเป็นบั๊ก หรือมันเป็นบั๊กของเกมไปแล้วลี่ ป้าก็หาไม่เจอแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเลยค่ะ ตัวนี้เราก็วิ่งหาไปทั่ว ยังไม่เจอยังไม่เจอ1 2 3มันอยู่ตรงไหน นี่แปลว่าเกมมันบั๊กแล้วล่ะ นี่แปลว่าเกมมันบั๊กแล้วล่ะ
อะไรเหรอ
แปลว่าเกมมันบั๊ก เพราะอะไรรู้ไหม
คือ
เพราะในเกมเหลือเราแค่2คนนี่ดูดิ
จริงเหรอไม่ใช่รีบตายแล้ว
ใช่ นี่ไงเหลือเราแค่2คนดูดิ
เดี๋ยว
เหลือเรากับปลา2คน
1 2
ใช่เกมมันบั๊กแล้วออกดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊า เหลือป๊าป๊าแค่1คน
ใช่ เหลือเราแค่2คนแปลว่าเกมมันบั๊กแล้วค่ะ
ใครพิมพ์มา
ก็บอกว่า we are die ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เบียร์ได้คือ
คุณตายแน่